โลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติก แมวเหมียวลองแปลค่ะ
ซวงอินช่วงนี้จะบาดเจ็บบ่อยเกินไปแล้ว นี่สมุนไพรของข้าก็ถูกเจ้าใช้ไปเกือบหมดแล้วเนี่ยข้าจะช่วยท่านเก็บสมุนไพรเองเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้นข้ากำลังจะบอกเจ้าว่าจะไม่ควรจดจ่อกับการล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวต่างหากเล่า จะควรหาคู่ตัวเมียได้แล้วนะฮะ เด็กน้อยข้ารู้ว่าที่เจ้าเกลียดตัวเมียเพราะการตายของพ่อเจ้า แต่เจ้าไม่ควรเหมารวมนะไม่ใช่ตัวเมียทุกตัวที่จะใจร้ายเหมือนแม่เจ้า พอได้แล้ว พอคิดถึงนางแล้วข้าอยากจะอ้วกไอเด็กเหลือขอข้ายังใส่ย้ายเจ้าไม่เสร็จเลยนะ เออ เขาเป็นถึงหัวหน้าเผ่าหมาป่าแต่กลับไม่มีความคิดที่จะเพิ่มจำนวนลูกหลานเลยเนี่ยนะ ข้าอยากจะเล่าถึงตัวเมียตัวน้อยของใบดีให้เขาฟังเส้นหน่อยท่านหมอผีรีบช่วยนางเร็วเข้าเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆอะ
ให้ท่านหมอผีหลังจู้ตรวจดูอาการหน่อยนะเขาจะช่วยเจ้าได้แน่ๆ
ตรงส่วนนั้นจะให้ใครดูได้ยังไงกัน ถ้าหมอผีหลางจู้ร่างกายของฉันเป็นแบบนี้เองค่ะ ซึ่งทุกเดือนจะมีเลือดไหลไม่หยุดประมาณ สองถึงสาม วัน แต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลต่อสุขภาพของฉันจริงๆนะคะ เลือดมันจะหยุดไหลเองภายในไม่กี่วันค่ะ ใช้ชีวิตมา ยี่สิบ ปี นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้คุยเรื่องประจำเดือนกับผู้ชายสองคน
คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีเรื่องน่าอัศจรรย์เช่นนี้ด้วยข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ
เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ถ้าหมอผีเชื่อฉันเถอะ
จะอยู่เผ่าใด
ฮะ เผ่าของฉันเหรอ ฉัน ฉันเป็นมนุษย์ค่ะ
มนุษย์เงินเหรอข้าเคยได้ยินแต่อุรังอุตังเท่านั้นแหละไม่เคยได้ยินคำว่ามนุษย์มาก่อนเลย
<laughs> ลิงอุรังอุตังถือเป็นบรรพบุรุษ จะบอกว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันก็ได้นะคะ พวกเราล้วนเป็นสัตว์กลุ่มไพรเมทเหมือนกัน ถือว่าเป็นญาติกันได้นะคะ
ให้นางพักอยู่ที่นี่เฝ้าสังเกตสักสองสามวันเถอะลำบากท่านแล้วนี่คือเบอร์รี่สีแดงซึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างเลือดของเจ้าได้
ขอบคุณค่ะ
ตัวเมียตัวน้อยผู้นี้อ่อนโยนและไม่หยิ่งพยองเลยสักนิด อีกทั้งหน้าตาของนางยังสวยงามอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน
หืม
ซึ่งแตกต่างจากตัวเมียตัวอื่นๆอื้อหือข้าควรแนะนำทรงอื่นให้นางได้รู้จักนะเฮ้ย <coughs> เจ้าพักผ่อนก่อนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาดูอีกที่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ยังไงซะ หนังที่ได้มาก็มีจำนวนเยอะ ไม่สู้หยิบมาลองทำกางเกงในสักชิ้นดีกว่า เฮ้ย เจ็บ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  โอ้ย <laughs>
เอามาให้ข้าทำเถอะ
ฮะ
ข้าจะลองก่อนนะ
อ่า ได้เลย